สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับแป๊ปซี่ อีสานต่างถิ่นสวนเอเดนการ์เด้นนครสวรรค์นะครับ มื้อนี้เฮาสิมาสาธิตการผสมดินครับ ดินที่ปลูกไม้ราคาค่อนข้างสิแพงแน่เฮากะสิมีการผสมที่สำหรับผมนะครับเฮ็ดให้มันง่ายนั่นแหละแต่ว่ามันก็ต้นทุนบ่ได้สูงหลาย เพื่อที่เราจะได้มีความปลอดภัยกับไม้เรา เพราะไม้เราค่อนข้างที่จะมีราคา ส่วนที่สวนผม ผมจะผสมดิน 2 สูตร สูตรแรกก็เดี๋ยวผมมานำเสนออีกทีนึง แต่วันนี้สำหรับไม้ราคาแพงนะครับ เราก็จะมีนี่เลยมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับแช่น้ำ3 วันขึ้นนะครับ เราเอามาเลย อัตราส่วนนะครับ ผมใช้1 ต่อ 1นะครับ1 ต่อ 1เทลงไป ไม่ต้องคิดหลายเฮ็ดให้มันง่ายอึ๊บนี่ไม่ต้องคิดเยอะอึ๊บใช้ความรู้สึกพอนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพีทมอสนะครับนี่จะเป็นพีทมอสเทลงไปนะครับ อัตราส่วนผมใช้1 ต่อ 1กับมะพร้าวสับนะครับ ผมใช้1 ต่อ 1กับมะพร้าวสับนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เทลงไป แล้วก็เป็นมูลไส้เดือนนะครับ ผมก็ใช้1 ต่อ 1กับมะพร้าวสับเหมือนกันนะครับ1 ต่อ 1นะครับ เทลงไปเทลงไปนี่แล้วทีนี้ส่วนหินภูเขาไฟมีก็มีไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่เผอิญผมมีนะครับจะทำให้มันง่ายนะครับ ง่ายแล้วได้ผลนะครับครับเพอร์ไลท์ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่เผอิญผมมีนะครับ ใส่ในอัตราส่วน1 ต่อ 3นะครับ ไม่ต้องเยอะเพราะมันแพงครับนี่ใส่เข้าไปออสโมโคสออสโมโคสนะครับ1กำมือทำให้มันง่ายไม่ต้องเยอะเพราะมันแพงเหมือนกันนะครับ เพราะสารอาหารที่อยู่ในพีทมอสและก็มูลไส้เดือนก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับไม้โต ส่วนอันนี้เป็นไตโคเดอร์มานะครับ สูตรเข้มข้น ก็กันเชื้อรา เสริมสร้างราดีนะครับ ผมใช้1ช้อนโรยลงไปปึ๊บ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 แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ส่วนตัวผมนะครับ ผมโตมากับดินกับทราย ผมก็จะใช้มือคลุกเคล้าเลยนะครับ ผมก็ใส่มือคลุกเคล้าเลยนี่เห็นไหมครับดินสูตรนี้นะครับสำหรับผมใช้อนุบาล สำหรับผมใช้อนุบาลหน่อนะครับ ใช้อนุบาลหน่อใช้ชำหน่อไม้ที่ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะครับ นี่ครับ อนุบาลหน่อนะครับ ใช้ชำหน่อ ที่มีราคาแพงอย่างเสน่ห์จันทร์ปรารถนาที่สวนผม กับทับทิมสยามนะครับ เพราะว่าอัตราการเป็นเชื้อราของเขามันน้อยนะครับ ถามว่าใบก้ามปูดีไหมดีนะครับ แต่ว่าผมเลือกใช้ตัวนี้ที่จะอนุบาลชำส่วนใบก้ามปู ผมก็จะเอาไปใช้สำหรับปลูกในกระถางใหญ่ ๆ นะครับ นี่ดินที่เราได้ มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ไปครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ